สบายด,ดีเอฟซีเนาะมนีสิมาอัปเดตวิดีโอ,อการติดตั้งตะบนน้ำเนาะอยู่ที่สวนของอาจารย์สายลมเนาะอาจารย์สายลมปากซองลักชีสแปดชีสแปดปากซองจำปสาสักเล่าเนาะการติดตั้งตะบนน้ำพื่อเอาน้ำขึ้นไปใส่สวนทักนเนาะเสวนต้นรเรียนต้นมะกกาโด รับหนำพี่น้องบ่แม่นว่าตราเนาะแต่ว่าเป็น,นหนำห้องน,นอ้อยๆแต่ว่ากั้นเนะาะแต่ว่าข้นมสูงกระไรนึงแมทแต่ว่ากำลังกำลังสำเร็จเนาะสำเร็จกำลังสิสำเร็จในการติดตั้งเนาะติดตั้งโทรแล้วแในก็ติดตั้งกำหนั่งแน่นอยู่บ่ คือปลาจังคิวโค้งท่านได้แข้งกูอันนี้ตะบันน้ำขนาดขนาดกลางเนาะทออลอยสี่สิบเอ้ยม่แม่นเนาะขอไฟเนาะทออลอยสิบพี่น้องแต่แต่บางลบนี่เป็นเป็นเป็นเล็กเนาะ เตตะบันน้ำนี่มันเทนะเทปูนนะเทเป็นโฮมมันมันมันอันอยู่บ่แกมอยู่บ่ เต้องต้องดึงวบา่หรือดึงเหนีต้องดึงเ่าวมันดึงดึงห้มันอัดมันคืออัดบ่อยู่บ่อเบาวมันหามันคือบ่อต้องดึงขึ้นบ้างนะต้องดึงโอ้ถือว่แห้งเนาะเออมันคือบ่อัดดีเนาะเออได้อยู่ซั่มนะให้มึงหันแนนแนนก่อนหนึ่กัน มันจะแจบแผ่นเล็กมันจะสื่อดีมันก็จังสีอัดดีอ๋อเซ็ตเขาเซ็ตเขาตัวนี้ยังผิวอยู่เลยมีพื้นหลัของอาจารย์ชทยลมเนาะมาเห็ดหัวน้องปลา มีอะไรสองเบียกี่น้องได้ทั้งหัวได้ทั้งตะบันน้ำา่นาแข็งเลยเด็เขาไปไปบอาคืนาคืนมันอ่อนอยู่เด็กเขาโหลดอ่อนดีอยู่นะเด็กกัวนาบ่นาเด็กเขาไป Chưa nổi, chưa nổi Nó đang coi dù, đây, dù à, đi, ừ. hắn, hắn rồi để bơm này vẫn đang dù Chạy tiếp tục Đuôi, mua mấy khoản tí phải, Mấy khoản nằm nè, nằm con khoản tí mà Hắn hắn đi, hắn đi, con sườn dù phải อยู่อยูนะ่น้ำมึงหันเบาๆอะไรมึงหันกูเห็นเออค่อยค่อยดึงเข้าไปหันไม่ต้องเข่านะเอาคบเข่าสินแน่นๆแกรเด้ยอยู่ไรอยู่ได้ก็เอาไปเลยอันนั่นอีกเออเอาหัมันกระพับในปะากกระเจ ao là nì chứ nì ờ ao xong ao xong tàu này, ừ, này. du nữa à kia, phê cà phê nì ăn đồ ná bắt chép đồ bắt mà còn à lên rồi từng mà đấy cái dù bài này đây có cái này cái gì nếu mà cây gì xăm đẹp nó, đó nó phi nào nó bên cả đáy bông Đáy sôm cả nào nó và mới chiếc thuyền xuống dầm này nó tam thì bông này cả thứ bà hang sống khuôn rồi nó ừ. Ok đó bạn này ok đó nè ngọc đi đi. chụp bung hai cạnh hạng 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 xin mời <laughs> long mời hả? Là à, ăn hùng bay à, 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 anh hùng bay con dung đi mày anh đưa cong bay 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 มุตื้นแห้งเลยนี่แหประพันาจะมตายให้มาเจ้าตาเอาม่าเอาม่ป่ามใช่เดีเรื่องลองควายมันฉีดไปตั้งขาเหมือนอะไรอย่างด้วยตานไหมนี่จะไม่ก็ต่อท่อไปขอตูมแล้วคนเดียูอันนี้จะภาพเนาะจะภาพใหญ่ใจดีมันการทรายร่มอลการมีเทคนิกตอบแฟงรถใงญน ขาพวเนาะทำทีมงานมาให้ทั่วหอ,อมน้องปลาลกที่ตังตะบนน้ำได้ทั้งสเบียนี่พีนพ่น้องเนอานตีมาถกถูกรม่รเบ่บตีลเนาะทุกลงเาจอดมันอันไหนดินี่เลยเข้าไปอาเลย

ตะบันน้ำต่ำน้ำความดันสูงระดับน้ำหนเมตรขึ้นได้สิบห้เมตรคือว่าบริษัทไฟฟ้าบริษั่ชัรตตมำธมสาตน้ำทาัมน้ธรรมศาตรงบน่อย nhỏ quá Anh ơi, thôi xe hãy đi đâu, Youtube đi đâu, hãy đi Cái gì quá Bố vô thao, con chút không? Hắn ném xe kéo kìa, chia kéo chút เฮ้ยผูกแไปขอดนเนาะจอี่แบบเชียวรตอนนี่นอบ่ั่แผ่นเดียวนะมันเด้งเลยมันหอดนมันก็เอ็นขึ้น จะคอยเด้คอยจมมาเต้บฝ่าคอยจมเอาจะคอยจมเอาจะไปคุบเลยบ่ได้ได้คุบฝ่าแล้วมันคุบกระต่ายนะจะคอยจมเอาคอยอุ้มเอามันมันถึงม้องปะโอ้ยมันถึงม้องแก่คอยคอยโอ้ได้ยังไ

กีแดนทอขึ้นไปเนาะพื้นที่ที่จะเอาหนามไปบึงไปประมาณอยูลยอ่ลอยไปแน็ตเนาะลอยไปกูนแน็ตหากท่านใดเนาะพี่น้องท่านใดหรือว่าอยู่ทูบใด้บอลไดอยากได้ก็ให้ติดต่อผู้พันมาเนาะอ่ายูทูปสมบัติการเกษตรของข้าพเจ้าเนาะ ด้ือว่าทีซื้อไปที่ตั้งเองก็ได้หรือว่าให้ข้าพเจ้าไปที่ตั้งให้ก็ได้เนาะตัวนี้ก็ถือว่าสมเร็จสมเร็จเนาะพี่น้องเนาะอัสนาคลิปนี้ก็ขอบก็ขอบใจเนาะน้ำเอฟซีเด็กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะอ่ะก็ขอบใจ